รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระ อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอน
คุณแม่ เอ่อ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา แปด ปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะ
อา
แล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกับแล้ว
มัน มันปวดชา แล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ส ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่นๆใช่
คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้าง ๆ ก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อย ๆ ค่อย ๆ ลุก เออ
ค่ะ ค่ะ
เออ พยุง ๆ เออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบาดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่านะก็ดังกึบกับ
อืมค่ะ
ๆเนาะ
อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของ ป น้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
เอ อ ก็ ก็อยากลองดูอะลูก เพราะว่าทรมานมากไง
ค่ะ ทรมานมากค่ะ
เป็นทรมานมากอืม
อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สามนะ มันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ทานเพียงแค่สามเกาะสามซองนะคะก็ดีขึ้น
ใช่ๆ ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อาลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะ เป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าวโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อ หน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เอ่อ คุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
ลุกยาก แล้วก็หาที่ดึง
ลุกยาก
หาอะไร ก็บอกลูกค้าไว้นะคะ บอกว่า
ค่ะ
"เดี๋ยวก่อนนะ ยายลุกยากอยู่ลูก รอแป๊บหนึ่ง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ค่ะอืม แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ๊ย ลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะ เข่า แล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ เส้นใต้ขาพับอะ
ค่ะ
มัน มันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้า
ใช่
ถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กอยู่กับ อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้อง
ค่ะ
อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นว่าตอนแรกค่ะ พี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อ มันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้งสองท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ใช่
เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ อ่าแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะๆ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะเดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมากๆนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริง ๆ นะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย คิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
และเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สาม
เออมันรู้เออเออ
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว เอ่อ ดีบูนไปแล้ว ดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะ
ขึ้นได้สึบาย
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้
ไม่ปวด
ค่ะ
เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ?
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ?
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดี ๆ ของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่า ตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับ ก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอน เอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋ออยากได้ดีบูนของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะเห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะ ว่ามีหลายๆเคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ แล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ ตัวบุ๊กขออนุญาตเรียกดีบูนสั้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะ ที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน และวิธีการดูของแท้มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะการที่เราจะซื้อสินค้ากับใครสักคนนะคะ คนนั้นเขาจะต้องมีความรู้นะคะ แล้วก็ตัวสำนักงานใหญ่นะคะ มีการอบรมนะคะ ให้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ มีการอบรมนะคะ หลังจากที่จบการอบรมนะคะ ก็จะมีการเอ่อออกใบประกาศเขาเรียกว่าบัตร เอส เอ็ม นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ใครที่ผ่านการอบรมจะต้องมีบัตร เอส เอ็ม แบบนี้เพื่อเป็นการการันตีว่าจบหลักสูตรนะคะ ในการที่จะขายอาหารเสริมตัวดีบูนนะคะ แล้วตัวบุ๊กเองนะคะ ก็ผ่านคอร์สการอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็บุ๊กก็บรรยายสินค้าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มามากมายนะคะ ก็ทุกท่านชมจากภาพได้เลยนะคะ นี่เป็นนะคะส่วนหนึ่งนะคะที่บุ๊กได้รับเกียรตินะคะ ให้ไปบรรยายสินค้านะคะ ก็บรรยายให้กับนักธุรกิจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูนะคะ ก็มั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าบุ๊กนะคะ สั่งสินค้ากับบุ๊กนะคะ ยังไงก็ได้ของแท้ และบุ๊กก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วย สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่ไหนหลายๆ คนอาจจะสงสัยและมีคำถามกันตลอดทุกครั้งที่โทรมาถามนะคะ สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรี ชื่อว่าตึกวานทองอ่านะคะ ทุกท่านเริ่มมั่นใจแล้วว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน แล้ววิธีการดูของแท้ล่ะ ดูยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ หากใครพลาดเนี่ยท่านอาจจะได้ของปลอมนะคะ หลายๆคนถามว่าเอ้ามีของปลอมด้วยใช่ไหม ตอบได้เลยว่ามีนะคะ วันนี้นะคะต้องดูให้จบคลิปนะคะ แล้วจะได้ทราบเลยว่าทุกท่านนะคะ ได้รับสินค้าของแท้แน่นอน ดูจากอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะค่ะอันดับแรกนะคะ สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ต้องเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ จะมีรูปคนนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะที่รีวิวไปบางทีมันเป็นรูปคนอยู่แต่ณปัจจุบันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มีการเปลี่ยนรูปแบบซึ่งหน้ากล่องที่ทุกท่านได้ไปจะเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าทุกท่านได้รับตัวล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ ด่านแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าสินค้าของแท้ดูได้จากอะไรบ้าง ตัวนี้เลยค่ะ เรียกว่าบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้นะคะซูมมาหน่อยค่ะนะคะตัวนี้บาร์โค้ดนะคะสำคัญยังไงนะบาร์โค้ดตัวนี้นะคะจะสามารถเช็คกับทางบริษัทได้เลยนะคะว่าตัวแทนคนไหนนะคะที่เบิกสินค้าไปนะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะคะใครที่จะจัดจำหน่ายตัวแทนท่านไหนที่จะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนั่นต้องผ่านการรับรองจากทางบริษัทเวลาที่เรายิงเข้าไปปุ๊บนะคะรหัส ตัวแทนจะขึ้นทันทีถ้าไม่มีบอกได้เลยนะคะว่าท่านได้สินค้าของปลอมแน่นอนนะคะอันตรายมากๆนะคะอย่าลืมนะคะจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะของแท้ต้องมีบาร์โค้ดนะคะ อันดับต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมีอะไรบ้างหลายๆคนนะคะ สงสัยแล้วก็อยากแบบอยากได้คำตอบที่ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะมีอย.หรือเปล่านะคะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อเป็นอาหารเสริมที่ต้องทานเข้าสู่ร่างกายนะคะเราได้รับการรับรองมีอย.แน่นอนแล้วเราก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอย.จริงหรือเปล่านะคะอย.นะคะจะระบุไว้ที่ ด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะซื้ออะไรเข้าไปทานในร่างกายเนี่ยเราจะเป็นจะต้องดูวันหมดอายุนะคะคุณลูกค้าค่ะวันหมดอายุสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดเราซื้ออะไรไปแล้วแบบวันหมดอายุมันหมดอ่ะมันก็หมายความว่าสินค้า ไม่มีประโยชน์สินค้าไม่ดีใช่ไหมคะวันนี้บุ๊กจะบอกเลยอาหารเสริมดีบูนนะคะมีอายุเพียงแค่สองปีนะคะสองปีจะจริงไม่จริงยังไงนะคะเดี๋ยวตัวนี้มาการันตีให้เลยค่ะ สองปีนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าอยู่ได้สองปีตรงตามที่บุ๊กพูดไหมนะคะแล้วก็ต้องดูนะคะวันเดือนปีที่ผลิตนะคะอย่างตัวดีบูนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะซูมมาเลยนะคะ ล็อตนี้นะคะจะผลิตวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีพศสองพันยี่สิบนะคะยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบแล้วอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะ มีอายุได้อยู่แค่สองปีสองปีนั่นหมายความว่านะคะอีกสองปีข้างหน้าจะต้องหมดอายุวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะคะสินค้าดีบูนนะคะก็จะหมดอายุแล้วแล้วมาดูกันนะคะว่าตรงไหมนะคะ นะคะนี่เลยนะคะควรบริโภคก่อนวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปี สองพันยี่สิบสองตรงนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าของเรานะคะมีวันเดือนปีที่ผลิตและระบุชัดเจนว่าอยู่ได้สองปีฉะนั้นนะคะใครที่ซื้อไปแล้วก็ดูตัวนี้ด้วยเนาะนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะจะตามที่พวกสังเกตเลยหนึ่งเลยมีบาร์โค้ดนะคะสองมีอย.นะคะสามวันเดือนปีปีที่ผลิตนะคะแล้วก็สุดท้าย ค่ะและอีกจุดหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็นะคะจะเป็นป้ายกลมๆตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะเรียกว่าป้ายโฮโลแกรมที่ระบุนะคะชื่อบริษัทก็คือบริษัท D Network Worldwide นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนะคะตัวนี้แล้วก็นะคะอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ กล่องที่ออกไปจากสำนักงานใหญ่ที่ออกไปจากบุ๊กไปนะคะจะต้องเป็นกล่องที่มีกระดาษพลาสติกซีลอย่างแน่นหนาคือซีลแน่นเลยนะคะสังเกตนะคะเวลาที่เคอรี่หรือว่าเจ้าที่ไปส่งนะหรือว่าเราแกะออกมานะคะถ้าเกิดมีการแกะแบบตัวพลาสติกออกเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รับสินค้าของแท้แล้วนะเพราะว่าของแท้ต้องซีลอย่างแน่นหนาเป็นยังไงกันบ้างคะเรามีความรู้แล้วนะคะที่จะก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้าอะไรเราก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะวันนี้บุ๊กก็มาไขข้อข้องใจนะคะว่าอยากได้ดีบูนของแท้ต้องดูอะไรบ้างนะคะและวันนี้นะคะตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี้ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุ๊กลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะ ค่ะ ก็นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะทำสื่อไว้ในช่อง YouTube นะคะสำหรับท่านนะคะที่สนใจที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าดีบูนคุณปุ๊กนะคะก็จะขึ้นข้อมูลของปุ๊กเลยนะคะก็จะมีเคสต่างๆนะคะที่ปุ๊กลงพื้นที่จริงนะคะทำคลิปไว้อย่างมากมายแล้วก็นะคะเป็นการการการันตียืนยันด้วยว่ามีการเบิกของจริงจากทางสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่จริงทำคลิปแม้กระทั่งนะคะ การไปสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะก็จะมีการทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่บุ๊กขายอยู่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่บุ๊กออกสื่อไปอ่ะเออมัน real time จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงอะค่ะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าพวกส่วนใหญ่พวกก็ถามเลยว่า ปุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซอง ทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามีห้าซอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีห้าซองจริงๆหรือเปล่านะคะอย่างที่ปุ๊กได้แจ้งนะคะในช่วงแรกนะคะเนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะเนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะมีห้าซองจริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะ สดๆเลยนะคะ ห้าซองนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมีห้าซองนะคะแล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะนี่นะคะ ด้านในมีห้าซองแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะทุกกล่องต้องมีสารกันชื้นแล้วด้านในนะคะก็มีดีบูนผงห้าซองแบบนี้นะคะห้าซองนะคะแล้วก็ในหนึ่งซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะหนึ่งซองมีหกกรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะหนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอทานได้แค่ห้าวันนะคะปุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะมันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะแล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะแล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ อ่าเทลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะไม่นานนะคะเพราะว่าเป็นผงที่ละเอียดสุดๆเลยนะคะ เราก็คนนะคะจะดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะเวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกันมุกก็ทานอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปีแล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ